ครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับทุกทุกท่านกำลังอยู่กับบ้าวมีและ YouTube ช่องอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม โอ้ มา มาลุยกันกับ อี พี สอง ยิ้มมือแรง ยามเบ็ดพี่น้องผมครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับอ่ะ ยามเบ็ด อี พี สองยามเมื่อแรงประมาณเย็นนี้มันประมาณสี่โมงครึ่ง คำว่ายาม หลังจากรอบเที่ยงเขายามไปแล้วอันใดบ่ได้บ้ามีสีใส่เงี้ยขี้ไก่เดียนเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ บ้ามีสีใส่เงี้ยขี้ไก่เดียนนี่ เพราะว่ากบน้อยบ่ไหวแล้วพี่น้อง กบน้อยใส่เป็นเงี้ยใส่เดียนเนาะครับเนาะ นี่ครับ ที่ใส่เป็นเงี้ยใส่เดียนต่อ หลังไดหลอนเด้อครับเด้อ ขันหลังไดหลอน บ้ามีสีใส่เป็นเงี้ยใส่เดียนแทนเนาะครับเนาะ เพราะว่าบ่ไหว กบเจ็ดสิบตัว เสียบ่พี่น้องร้อนแทบทุกหลังกบเจ็ดสิบตัวครับ กบเจ็ดสิบตัวบ่พ่อบ่พ่อเบ็ดใส่ เดี๋ยวเขาไปยามกันเลยอ่ะหลังแรก เนี่ยร้อนอีกล่ะ เป็นตะเงิดบ่พี่น้องว่า มันร้อนไปด้วยวิธีใดพี่น้องว่า ว่ามีสิได้ใส่ใส่เดือนหลังแรก เอ๊ะแปลกมันคือบ่อยู่อ่ะ นี่ครับเป็นใส่เดือน บามีใส่เลยไปใส่เบ็ดกบสุดยอดเด้นี่ ฝนมาเนาะพี่น้องเนาะพายุเขา เสียบลงไปพี่น้องเสียบเสียบจำจำ เอาเสียบจำจำไว้ ให้มันติด ไอ้นี่ ไป นี่คู่เฮา เงือดเว้ยกบตั้งบักหลายเบิดอ่ะหลังที่สอง เอา บ่หลอนเป็นตั้งเงือดเทบาทนี่ บ่หลอนพี่น้อง หลังนี้เด้ บ่หลอนครับ พุ่น นกตูมห้องตุ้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 งอยู่พุ่นพี่น้องผม หลังนี้ บ่ บ่หลอนคือกัน อ้าว เป็นหยัง เสียบไม้พี่น้องผม อืม เออ วาสนากาดำได้ยักตัวบ่เนาะพี่น้อง อันนี้เดี๋ยวเอาดึงดึง โอ้กบดินพี่น้อง กบใหญ่ดิน อันนี้เด้ นี่ก็บ่ถึก ห่วย โอ้ย บ้ามีมักง่ายโพด หลังนี้บ่หลอนเด้อครับเด้อนี่ก็บ่หลอน นี่ก็บ่หลอน บุ้ยหมดแดงพี่น้องสัมพ่อบ้าวมีเก็บเด้อหมดแดงพุ่นนะ เข้าไปได้จังไดวะ โอ้ ทรมานทรกรรมแท้เป็นบ้าวมีนี่ อันนี้ก็บ่หลอนครับกบลุงยุงอยู่พี่น้อง เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 หลังนี่บ่หลอนนะครับเด้อแต่หลังนี่มีปัญหาพี่น้องกองคุ้งนุ่งกองคุ้งนุ่ง กองคุ้งนุ่ง กองคุ้งนุ่งสาธุอยู่ได้ไหม นี่พี่น้อง นี่พี่น้องผมเบ็ด เบ็ด เกี่ยวกอเขา เกี่ยวกอเขากองคุ้งนุ่ง อู้ยอยู่พี่น้องอยู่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  โอ้ อุ้ยปะควาวายใส่งามๆพี่น้องใส่กำลังดีใส่ต้องใส่คำว่าใส่กำลังดีกำลังงาม ถือมองนี้บ่มีรอดพี่น้องถือมองนี้บ่มีรอด สวยงามพี่น้องผมสวยงามพี่น้องผม เอ้ยจังสี่เนี่ยโถย ประเด็นคือว่ามีสิได้ใส่เงี้ยอ่า ใส่เดือนนี่ที่ละต่อไป เพราะว่าอ่าเหยื่อไอ้นี่เบิดพี่น้อง เพราะว่าเหยื่อ กบเบิดขออนุญาตปลดครับ ตัวมือเศร้าเด้อ ตัว อี พี แรกเอาเรียบร้อย ขอเสียบเงี้ยก่อนพี่น้องบาทนี่ เอ้ย ไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้ออย่า เฝ้าเปิดเฝ้านาย บ้ามีบ่มักปานใดเหยื่อใส่เดือนนี่ ร้อนไว้ละกะแต่ว่าก็จำเป็นเราต้องใส่พี่น้องเอา ใส่จำใส่จำลิบเลยเด้พี่น้องนี่ ใส่จำเลย ถ้าปานนี่ก็ ปลาซิวก็เต็มอยู่ ได้พอข้าวบ่บุนี่ อืม เอา เอา ไปต่อ ขันแม่นเถือกะเต็มที่กะได้แต่เหยื่อ อันนี้แม่นหยังนี่เดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยหลังนี่ดึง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  ดึง ดึงโอ้ยกบดึงพี่น้องกบกบกบ กบดึง อันนี้กะบ่หลอนเออจังสี่เนี่ยโถเว้ยบ่ถือบ่หลอนบ้ามีแปลกใจไหม อันนี้บ่หลอน บ่หลอนเด้อครับเด้อ อุ้ยกองคุ้งนุ่งกี่แล้วพี่น้องกองคุ้งนุ่งกี่แล้ววิ่ <laughs> อันนี้กบกบยังย่างอยู่เด้อพี่น้องเด้อกบยังย่างอยู่ อืม บ่บ่ไอ้นี่ ยี่ ยี่ อุ้ยอุ้ยเบิ้งเบ็ดพี่น้องเบิ้งเบ็ดเบิ้งเบ็ด เบิ้งเบ็ดเบิ้งเบ็ดโค้งว่าพี่โค้งว่าพี่โค้งว่าพี่ปลาควายใหญ่ยี่โอ้ยดึง เฮ้ยเฮ้ย อุ้ยกอเข่าติงพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยว นะ กอเข่ามุนอับหับ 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 เดี๋ยว โอ้ยงูโอ้ยตัวพลอยแข็งเลยพี่น้อง พลอยแข็งเลยพี่น้องอุ้ย อุ้ยบังเอาผัดเผ็ดผัดเผ็ดพี่น้องผม เฮ้ย โอ้ยบ่าว โอ้ยมันตัวใหญ่ค่ะเขียวพี่น้องบ่เคยพอหูตัวใหญ่ปานนี้จักเทีย หูดังแหพี่น้องผม หูดังแหพี่น้องผม โอ้ย อุ้ยเบ็ดโกงครึ่งหนึ่ง โอ้ อุ้ยพี่น้องตัวใหญ่เกินไปแล้ว ตัวใหญ่เกินไปแล้วพี่น้อง ต้องดึงพี่น้องผมเอาใจใส่กันพี่น้องเอาใจใส่กัน โอ้ต้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ต้องปักพี่น้อง ต้องปักอุ้ยเบ็ดหักเลยพี่น้อง เบ็ดหักเลย โอ้พี่น้อง โอ้ อุ้ยบักใหญ่ อุ้ยบักใหญ่ ขอใส่มา โอ้ โอ้ย โอ้ยพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ต้องดึงหางพี่น้อง ต้องดึงหาง โอ้ โอ้ยตัวใหญ่ครับงูเอ้างูสิงบ่ งูสิงบ่พี่น้อง โอ้ บุ้ย บ่เคยพ้องูตัวใหญ่ปานนี้จักเที่ย อีพ่ออีแม่เอ้ย บุ้ยพี่น้องมาตัวใหญ่ครับเจ้า บุ้ยพี่น้องผม ยากลำบากพี่น้อง ยากลำบากพี่น้อง โอ้ โอ้ยพี่น้องผม โอ้ยพี่น้องผม เฮ็ดจังใดดีล่ะนี่ โอ้ โอ้ พี่น้อง ปล่อยอยู่บ่พี่น้องผมปล่อยเนาะ ปล่อยกับปล่อย โอ้ยพี่น้องผม เอาปล่อยเด้อ เอาเอาปลาซะแต่ว่าตัวใหญ่อีหลีพี่น้อง คันสิปล่อยก็ต้องนี่เลย คันสิปล่อยก็ต้องเหยียบเหยียบหัวซะก่อน เอาบ่าวมีปล่อยละกัน เอา ไป ไปแล้วพี่น้องเอา บ่ว่ากัน บ่ว่ากันที่หู้ที่อิดกูขึ้นเกิดกูขึ้นยามือใดมึงเสร็จแท้ นี่แหละมันก็ได้ใส่ขี้ไก่เดียนแหละบาทนี่ เอา เอาไปพี่น้องผม สิบ่หลอนจากหลังดอกบ่ามีวะบ่หลอนครับบ่หลอน บ่หลอนเด้อครับเด้อเอาไปจังซี่ขันหลังไหนถือกบ่ามีผ้าเบิ่งเอง กบลางงางอยู่นี่ก็ได้ อืม กบดีนอยู่ อืม นี่เด้กินแล้ววะ บ่พี่น้องผมบ่ทันกิน เออก็ยังซี่เนี่ยเถอะ บ่ถือกกัด นี่หยังนี่เป็นหยังพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งก่อน โอ้ยกบ ดีนลางงางอยู่ อี พี สองนี่ตื่นเต้นเร้าใจเนาะพี่น้องเนาะ บ้ามีบอกเลยว่า อี พี สองตื่นเต้นเร้าใจ เลียเสียว่างูตัวใหญ่ปานนี้สิมาถือคันแม่น พอใหญ่น้องอยู่เฮียนว่าเรียบร้อยอันนี้กบยังดีอยู่เลยครับเด้อ เออ กบดิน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 อ่ะ คุณนะกบลางงางอยู่ อี พี สอง อันนี้ก็บ่หลอนเลยครับเด้อ มือแรงละพี่น้องสิกินดี บ้ามีคาดว่า บ่หลอนบ่หลอน ใส่อีก อืม นี่ก็ยังอยู่ดี หืม หืม อุ้ย อุ้ยถือกเสยพี่น้องผมถือกเสยยี่ฮ่า ถือกเสยพี่น้อง ถือกเสยพี่น้อง ถือกเสยพี่น้องผม ถือกเสยพี่น้องผม อันนี้เด้ อันนี้กบยังอยู่ดีบ่ กบตัวบักใหญ่พี่น้องที่มีหยังมากินบ่เนาะ อุกเอาเด้ ไป เอาละเว้ยเอาละเว้ยเอาละเว้ย เอาละเว้ย เออ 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 เออขออนุญาตโปรดครับผม เอา สองหลังนี่บ้าวมีขออนุญาตพาไปปักแล้วก็ยามซุ่มนี่ กบยังอยู่ดี จริง บ่ตายบ่ตายบ่ตาย เอาปักหลังแรกพี่น้องผม ปักง่ายๆเลยย้อนลงไป ย้อนลงไป เออ เออ นี่ คันที่ทิมไว้ซื่อๆก็น่าเกลียดพี่น้อง ใส่ล่ะ ขี้เกียจเดียนข่อย อ่ะ ทิ่มลงไป เออ บ่ร้อน บ่ร้อนพี่น้องผม เอ๊ะ ข่อยเฮ็ดหมองได้ไว้อีก เอา เสียบไว้อีก เออ บ่ได้พี่น้อง เดี๋ยว นี่แหละครับใส่ เบ็ดมันก็บ่ง่ายมันก็บ่ยาก เดี๋ยวครับ เอาครับพี่น้องผมขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดการตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผมจากหัวใจทีมงานอีสานบ้านกูเองผิดพลาดประการใดคำบอกคำจากกิริยาท่าทางที่บ่สุภาพที่บอกไปบ้ามีขอโทษขออภัยพี่น้องผมไป หนึ่งสองสามบอกกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ ลงไป เรียบร้อยพี่น้องผม บ่ถือก เอาบ่ถือก เฮ้ยขันถือกมันดีแล้วล่ะเอาขอบคุณครับสวัสดีครับ